ก็โอเคครับผม สวัสดีครับ Just Kyle นะครับ วันนี้เรามาเล่นห้องโกสกันนะ ก็โนเยอะอยู่นะครับ ค่อนข้างเต็มนะครับ ฝั่งเราโดนนำอยู่เจ็ดต่อสิบเอ็ดเลยนะ วันนี้เราจะเอาสไนมาเล่นนะครับ ก็มีคนขอมาหลายคลิปหลาย stream แล้วนะ เออ เราก็เลยจะเอาสไนมาเล่นในห้องนี้นะครับ แต่จะดูก่อนว่าเล่นไหวหรือเปล่า แล้วก็ขออนุญาตใช้พกไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าบางทีจังหวะเขาประชิดตัวเราไม่สามารถ เขาเรียกไม่สามารถแบบ ไม่สามารถยิงทัน เหมือนฝั่งนู้นจะเกรียนหรือเปล่าครับ ใช่ไหม โอเคระวังทางนี้ครับ เรารีบวางไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ฝั่งเรามีตัวแบกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะ โอ้วัยรุ่นถือโล่ อุ๊ยโดนเฉย โดนเฉย อุ๊ย เอา เดี๋ยวเมื่อกี้ผมปล่อยฟันแล้วแม่งฟันไม่โดนเฉย <laughs> โอ้โห พลาดแล้วครับ ผมพลาด ไป เออ เหลือแปดวิ เฮ้ย โห โดนเฉย ทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าไม่ทันว่ะ ไม่ทัน สวยงาม ถือว่าเยี่ยมครับ โอเค เราจะพยายามพลิกสกอร์ให้ได้จาก เออเขาเรียกสกอร์ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเล่นทาง เฮ้ย โอเค เพื่อนเรายิงตายไป ชุบไม่เนียน อุ๊ย กระโดดฟัน เฮ้ย นี่นี่ เออ ไป <coughs> ต้องรอเขาปล่อยเสียงครับตอนนี้ ถ้าไม่ปล่อยก็เท่านั้นแหละ อุ๊ย ฟันอยู่ข้างล่างนี้ นี่ไง โอเค ระเบิดตกนี่นะครับ เดี๋ยวลงมาการระเบิดเลย <coughs> ใจเย็นเพื่อนผมกระโดด <laughs> เสือพยายามไม่ใช้พกนะครับ เดี๋ยวดักทางนี้เลยเนาะ มองช่องนี้ไว้เลยครับ ให้เพื่อนดูทางนู้นไปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้ โอเคได้วะ สวยงาม สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ ไม่รู้ว่าจะยื้อสกอร์ได้ถึงเท่าไหร่เนาะ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เหมือนฝั่งนู้นเขาเกรียนนะครับ โอ้สุ่มบาร์ด้วยวะ แม่งโนเนี่ยเล่นทุกอย่างเลยวะเนี่ยใช่ปะ โอ้โหแล้วอยู่ตรงนั้นเล่นไงวะเนี่ย ตายแล้วครับ ระเบิดเราอยู่ไหนวะ ระเบิดตกวะไม่ตกอยู่ที่คุณหุ่น ซึ่งมีแววว่าจะตก
วางระเบิด ซี โฟร์ สำเร็จรีบมาป้องกัน
แล้วเพื่อนไปวางตรงนู้นครับผม สวย โหฟันไม่โดนว่ะ
ระวังด้วยมันมีการซุ่มระวังด้วยมันมีการซุ่มกำลังกู้ระเบิดรีบจัดการเดี๋ยวนี้
อื้อหือ ทันไหมเนี่ย
ระวังด้วยมันมีการซุ่มโจมตีใกล้ๆระเบิด
เฮ้ยโดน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 เฮ้ยโอ้โห เลเซอร์ อีมันยิงขาได้หรือเปล่าวะเมื่อกี้ แย่เลยตอนนี้เรามีโอกาสพลาดแค่ อย่างเดียวแล้วครับและเหมือน ฝั่งนู้นจะเล่นเต็มกับทุกปืนเลยนะครับ สุ่มบาร์บ้างอะไรบ้าง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับกับ โค้ดล็อกห้องนี้ครับ เฮ้ย เออ
กู้ระเบิดออกแล้วเอาระเบิดเรากลับมา
หรือว่าเพราะฝั่งเราเล่นไฟเขาก็เลยเล่นสุ่มบาร์ เก็บหมดทีมโอ้โหใช่ไหมสี่คนเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันมีห้าคน วินสุดท้ายครับน่าจะพลาดตอนเป็นคนเอ้ยตอนเป็นโกสนี่แหละ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เสียเปรียบแล้วก็ของเขา <coughs> เยอะกว่าด้วยเนาะ ผมเดานะสวย
ป้องกันให้ถึงที่สุด
คิวมาคิวมาเขาอยู่เกิดแล้วแล้ว เพื่อนเราระวังอุ๊ยแล้วไปวาง เอ มา มา โอ้โหเล่นเซต แปดจุดห้า เฉย เล่นเซต แปดจุดห้า เฉยแล้วหยิบ แปดจุดห้า มายิงด้วย สุดยอดจริงๆ โอเคแต่ว่าระวัง A ครับเพราะฉะนั้นน่าจะได้ โอเคแล้วดักนี่แหละครับ <coughs> ตายอีกแล้ว <coughs> น่าจะได้แล้วนะครับน่าจะไม่ทันแล้วถ้าเขาอยู่ที่ตรงนี้อยู่นะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษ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  โอเคถือว่าสวยครับ สิบเอ็ด สิบสอง ไหวไหมเนาะโอ้โหโกใส่โกไปฝั่งโน้นนี่ครับ สุดยอดจริงๆเราจะไหวไหมนะ ไปทาง เอ แล้วป่ะเนี่ย
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
เฮ้ย ระเบิดวาง เอ มีเต้นอยู่ ตรงนี้คนหนึ่ง เฮ้ย
ถ่วงเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
สวย สิบสอง สิบสอง เฮ้ยผมโกงใช้พก <laughs> แต่จังหวะเมื่อกี้โกยิงไม่โดนครับก็เลยใช้พก
อีกนิดเดียว
ตอนนี้เรามาวัดที่วินสุดท้ายครับ เพราะว่า ใครพลาดก็คือเสียเลยนะครับ ไม่มีอะไรแก้ตัวแล้วรอบนี้ เอาเพื่อนเราทิ้งระเบิด เราต้องไปวางทาง A ป่ะถึงจะเล่นง่ายกว่า เอาละครับได้ยินเสียง แปดจุดห้า นะครับ
พบระเบิดแล้ว
จริงๆด่านนี้ค่อนข้างฟังเสียงยากเลยนะ <coughs> แล้วก็แอบมองยากด้วย อุ๊ย นั่นไง แปดจุดห้า แล้วเราฟันเขาทีเดียวไม่ตายครับ นาน เพราะว่าน่าจะพลาดนะ คือผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ แบบ ห้องมันพังไปแล้วด้วยดิ ปืนไฟ โอเค อยู่ตรงนี้ เอาไงดี คุณฮุน กับพง เอาไงดี อย่าไปฟันเขาอะ คือถ้าจะเล่นทาง ผมได้ยินเสียงคนฟันแต่ไม่ตาย เอ้ย สวย ตัว แปดจุดห้า เขาตายแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยววาง A เลยแล้วกัน วาง A นะ วาง A นะ
วางระเบิด ซี โฟร์ สำเร็จรีบมาป้องกัน
มาทางนี้ไหม สวยพง เฮ้ย มานี่ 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 คนหนึ่ง มานี่ คนหนึ่ง เออ สวย กูเปล่า มองดีนะ โอเคครับ เหลือคนสุดท้ายครับ สายโกดเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นแบบ สวยงาม โอเค ก็ถือว่าจบนะครับคลิปนี้ ก็ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์อย่างนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ